การผ่าตัดเลเบียแล้วกันคนผ่ากันเยอะขึ้นแหละ ภาวะแทรกซ้อนก็เกิดขึ้นแน่นอน ที่เจอหลักๆแล้วกันเนาะอันแรกคือผ่าออกมาเขาเรียกว่ามีการผ่าเฉพาะเลเบียอย่างเดียว แต่ไม่ผ่าหนังหุ้มคลิตอริสด้วย เพราะบางคนเวลาส่วนใหญ่เราต้องบอกกันเกินครึ่งหนึ่งเกิน 50%หนังหุ้มคลิตอริสเนี่ยมีความหนาและยื่นพร้อมๆกับเลเบีย เพราะฉะนั้นถ้าตัดเลเบียอย่างเดียว หนังหุ้มคลิตอริสด้านบนยังอยู่ มันก็จะกลายเหมือนกับเป็นหนังที่ย้อยมา จากธรรมดาอยู่แล้วต้องการจะสวยกลายเป็นไม่สวยเลยตอนนี้ อันที่ 2 คือตัวเรื่องแผลเป็นเนาะตรงบริเวณนี้ก็เกิดแผลเป็นได้ เพราะว่ามันเป็นอวัยวะที่เวลาเราเดินเรามีการเสียดสี เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เทคนิคลดรอยแผลเป็น
อืม
มันมีเทคนิคหนึ่งคือพยายามออกแบบสรีระให้มองไม่เห็น มันต้องมีการซ่อนแผลไว้
ซ้อน
แล้วก็เทคนิคการเย็บที่ซ่อนไหมเหมือนกัน และสุดท้ายอาจจะใช้วิธีการอื่นๆมาเสริม เช่นเรื่องการใช้พลังงานคลื่นความร้อนแล้วกันเนาะเข้าไปตรงนี้อุ่นๆทำให้ตรงบริเวณนี้มีการสร้างคอลลาเจนได้ดีขึ้น
อืม
หรือการใช้กับเรื่องของตัวพวก
อืม
growth factor ต่างๆ ที่มากระตุ้นตรงนี้ที่เจอบ่อยคือเรื่องของแผลแยก
เป็นยังไงคะแผลแยก
แผลแยกแผลติดเชื้อเนื่องจากบางทีเราประเมินไม่ได้ว่ามันไม่สามารถใช้ไหมตัวเดียวนะในการที่จะเย็บได้มันการใช้ไหมก็จำเป็นจะต้องใช้ไหมที่แตกต่างกันไปหมอที่ประเมินต้องดูเอง
โอ้
ไม่งั้นแผลแยกติดเชื้อสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องของการนี่แหละครับแผลเป็นเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
3 อย่างนี่แหละที่เจอบ่อยพบกันใหม่นะครับฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพความงามทางนรีเวชของผู้หญิงนะครับ